เรื่อง Haslab นะครับก็เปิดตัว Victory Saber ออกมา มันจะรวมร่างกันก็คือ Starsaber กับ Victory Convoy เอ้ย VictoryLeo สองตัวรวมร่างกันมาใน class Supreme หรือ Ultra ก็ไม่รู้ เป็นคลาสคือตัวคลาสใหญ่ก็ใหญ่ตามสเกลของเขา แล้วเมื่อวานนี้เขาก็เปิดไลฟ์เลยว่าเป็น prototype ออกมาแล้ว แต่ตอนนี้เนี่ย Haslab เปิดเนี่ยเขาจะไม่ได้เปิดจำหน่ายเองเลย เขาจะเปิดเป็น crowdfunding ก็คือเหมือนกับมียอดจอง แล้วก็ยอดจองถ้าถึงจำนวนถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ที่ 14,000 ชุด เหมือนตัว R Unicorn ต้องยอดสั่งซื้อหรือยอดจอง 14,000 ชุดถึงจะผลิตนะเดี๋ยวนี้ดูการตลาดเขาเปิดตัวมาที่น่าจะ 199 ตีสัก 200 เหรียญ 200 เหรียญที่อยู่ที่ประมาณสักประมาณนะ 5,000 ปลายๆ 6,000 ก็ได้เปิดแล้วก็เรียกแขก เขาเริ่มสตาร์ทให้สั่งจองน่าจะวันนี้หรือเปล่าผมจำไม่ได้ ปิดน่าจะเดือนตุลา แต่ตอนนี้เท่าที่ดูตัวนี้ถามว่าจะถึงครบถึง 14,000 ไหม แรกๆอ่ะเหมือนหนังจะย้อนม้วนเดิมเลยนะครับ ก็คือยูนิคอร์นตอนแรกจะไม่ถึงหรอก ยอดสั่งกับทางเว็บเนี่ยไม่ถึงหรอก เชื่อผมเลย แต่มันจะผ่านได้แน่นอน เพราะว่าอะไรเขาจะให้ร้านค้าทางประเทศจีน หรือร้านค้า อะไรก็ได้ ซึ่ง Haslab เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอเมริกาแต่ในอเมริกาเขายังมีร้านอื่นร้านอื่นร้านอื่น นะครับ แต่หลักๆเนี่ยเอเชียก็จะเป็นร้านจีน นะครับฮ่องกงเขาจะให้ทางร้านพวกนี้เปิด pre ให้เขา แล้วรอดูวันสรุปเดือนตุลาผ่านแน่นอน เพราะตัวนี้ราคาแค่ประมาณ 6,000 บาท โดยประมาณครับ ไม่เหมือนกับตัวยูนิคอร์นซึ่ง ประมาณหมื่น 17,000 15,000 17,000อยู่ประมาณนี้ แต่ตัวนี้แค่ประมาณ 6,000 บาท แต่ตอนนี้เนี่ยเรื่องพอเห็นภาพแยกออกมาระหว่าง Starsaber ก็ยังโอเค แต่เห็น VictoryLeo แล้วก็เห็นแล้วก็นะปวดใจ นะครับ ยังมีส่วนที่ดูกวงๆหรืออะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นตัวนี้ คือมันทำมาอย่างเงี้ยสรุปยังไงก็ผ่าน แต่ถามว่า โอกาสที่แม่งจะทำ นอกรอบอื่นอีกได้ไหม แม่งทำสบาย มันไม่เหมือนกับยูนิคอร์นซึ่งราคามันค่อนข้างสูง ตอนนั้นยูนิคอร์นตัวละ 15,000 ตีกลมๆนะ ถ้ามึงแน่จริงเนี่ย มึงต้องทำมาขายเลย ไม่ต้องมาโยนหินถามทางว่าใครเอาไหม ถ้าไม่ถึง 14,000 ไม่ผลิต แต่เขาจะเอาเล่นตัวอยู่ๆเอาตัวนี้มาทำผมก็งงว่าทำไมถึงเอาตัวนี้มาทำ ตัวอื่นน่าสนใจกว่าทำไมไม่เอามาทำแต่ ทั้งหมดทั้งมวลก็เหมือนโยนหินถามทางอีกถ้าทำตัวนี้เสร็จแล้วได้งบเนี่ยตัวอื่นมาแน่แต่จะเป็นพวกตัวไซส์ใหญ่ๆก็เป็น Ultra Class Supreme Class แต่ตัวนี้ผมเฉยๆนะไม่รู้สึกตื่นเต้นกับยูนิคอร์นมากกว่า เราลุ้นกันว่ามันจะถึงไหมถึงไหมนะครับแต่ตัวนี้ถึงอยู่แล้วเพราะตัวมันไม่แพง ไม่รู้ถึงยอดเท่าไหร่เขาให้ปืนกับเอฟเฟกต์น่าจะ 14,000 ครับผมอ่านว่ามัน 12,000 แล้วมันมีอะไรก็ไม่รู้ มาถึง 14,000 อย่างนั้นแปลว่าถ้าเป็น 14,000 เนี่ยน่าจะมี effect part ให้แล้วทำไมมึงไม่ให้เขาเลยมึงทำมา 12,000 คือมึงทำไปเลยออกมาขายเนี่ยต้องมาทำอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้ก็กันความเสี่ยงเพราะว่าตัวเนี้ยก๊อปง่ายกว่าตัวยูนิคอร์นอีกถ้าตัวนี้ออกโดนอย่างเงี้ยเป็นลม